บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตะเนมิขทาเยตัตระโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาบัพพชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุรนิกานุโยโคกิโนคัมโมโปทุนัชชะนิโกอานาริโยอานัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิระมถานุโยโคทุโขอานาริโยอานัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโคเสยยติทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวะอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังโขปัฏฐสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวสุขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโข ยัมปิฉังนะลภติตัมปิทุขัง สังคิเตนะปัจจุปาทานขันธทุกขาอิทังโขปานาภิกขเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโพนพภวิกานันทิราคะ คหะคตาตันตระตันตาภินันทินีเสยยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปานาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจัง โยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโทอจาโคปฏินิสันโคมุติอนาโยอิทังโขปานาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโคเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวัจเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตังวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาเกสพัมมเกสัตตมนปามนิยาปชายะปัสเทวะมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตังวาทาสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาเกสพัมมเกสัสสมณพามณิยาปชายะตเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาสิง ญาณัจจปนะเมทัสนังอุทปาทิอัปภุมปาเมวิมุตติอายมันติมาชาติ นัตถิธานิบุนัตภโวติอิทะมโวจะภควาอันตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสสมิงจะ ปนะเวยากะนัสมิงพัญญามาเนอายสมโตโกทัญญัสสะวีระชังติวีระ วีสัมมรังธรรมจักขุงอุทปาทิ ยังกิจจิสมุทยะ ธัมมังธัมพันตังนิโรธธัมมันติ ภวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกกุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควาตาภาราณสิยังอิสิปตเนภิกขทายเยอนุตตรัง ธัมมจักกังภวัตติตังอัปปติวัตยังสมเนนวาพามเนนวา เทเวนวามาเรนวาพัมมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวนังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสนังเทวนังสัทธังสุตวา ยามเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามนังเทวนังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวา นิมมารตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานารตินังเทวนังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวะสวตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวะสวตีนังเทวนังสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทายเยนุตตรังธัมมจักกังภวติตังอัปปติวัติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพัมมุนาวาเกนจีวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคเนนะเตนะมุขุตเตนะยาวะพัมมโลกาสัทโทอัพพุทคัตคัจฉิ อายัจจทัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสังปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโร โอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวัง อัตโขวะภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพ โกทัญโยติอิติหิหังอายสมโตโกทัญญัสสะอัญญาโกทัญญเต วะนามังโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยังทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทัก ขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรปุญญเขตังโลกัสสติ บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จัตุสัจจาสพังวสังเยปิวิงสุนารตภา ตันหังกลาทโยพุทโธอัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังทะอุเรสัพพะคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิทิคาคสมิงโมคคัลลาโนจะวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสสเก เกตโตปิทิคาคสมิงสุวิโยวาปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กามาละกัสสโปเถโรมาเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิถา สิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัจจะอิเมชาตานาราเตติรากามมะ เสสาสีติมหาเถราชิตวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนวสาชาลันตาติระเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทกินเนเมตตาสุตกัง ทัชชังคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะอาตานาพิต อาคานา พิ ติยะสุตตกัง อากาเสชทานังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานันวสัญญยุตาสัพ สัตตปาการลังกตา วาจาปิตาสิทธิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวา อาเสสาวินยังยันตุทะเนนัน อนันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิจ เจนะสทาพุทสัมพุทธปัจเชเร ชินะปัจฉระมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเร สัทธาปาเรนตุสัม มัง สัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว สัมมานุภา สัต ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปริโตจารามิชินัตปัจเชเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสมพินินมิตสาอุทันตังคีเมขลังอุทิตโทระเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานี มาลาติเรกัมมพิยุชิตะสัพพรันติงโครัมปนาละวะกะมะขมะอัฏฐขยักขังขันทีสุทันตวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานี นาวาคิริงคทวรังอติมตภูตังทาวคิตกะมะเส มสนิวะสุทารุนันตังเมตัมภุเสกะวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานี อุคิตคันทะมติหัตถสุทาวุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุยมารวันตัง อีทีพิสังขัตตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี กัตตวานากัตถมุทลังอิวะคพินียา จินจันจินจายาสุขะ วัจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี สัจจังวิหายมติสัจจวัตกวัฏเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอัฏฐภูตัง ปัญญาปทีปัชริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหินทิง ปุตเตนะเถระพุชเทนะธรรมยะปยนโต อีทูปเทสวิธินาชิตวมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี ทุคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัทธหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิโตมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี เอตาปิพุทธยมังคะอัต มังคละอัฏฐคาทา โยวาจโนทินทิเนสรเตมตันที จิตตวานันเนกะวิวิธานิจุปัทวานี โมขังสุขังอธิคเมยยนโรสัมปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเรตวาปามิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวาเชนาโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทิปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพะพุทธานังอคัปปโตปโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุขุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิ ถังพัมมจริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณีทีเตปทักขินา ปทักขินานิกตวาพันธตันเถ ปทักขิเน ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชตา โสทิงกโรนเตถะวิหารมัทเทเถราจะมัชฌานวกาจะจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชยภู ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปะปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิกิจจเตสัพเพปิทุกขสัจโรนตุสังขยัง ทาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตตะอัฏฐายะจะอิตายะจะ อัมเหวคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจริโน วุฒิงปาสัมปาปุเฮเนยยามะ ธัมเมอริยปเวทิตาเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสาสนัง ธัมมทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวภวสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอันตรชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาตาอุยโยชนคถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกัปปัจจาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวะเอวตวาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทัง ทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัตขันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสถีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภะปตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาหันตานันจะเตเชนะวะขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภะปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะวะขันพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภะปตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาหันตานันจะเตเชนะวะขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภะปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะวะขันพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภะปตตาปัจเจกานันจะยังพลัง สัพเพพุทธาภะปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะวะขันพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพของความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีและวัตถุไปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรไทยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านเทอญ